โดยตอนนี้เนี่ยนะคะท่านผู้ชมผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อาการน้อยเนี่ยนะคะที่เป็นกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวก็จะเข้ารับการรักษาที่ hospitel ของทางโรงพยาบาลเมืองพัทยา ห้าสิบ รายแรกตอนนี้เข้า hospitel ไปเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนทางด้านท่านนายกเมืองพัทยาค่ะท่านก็ระบุเลยเนี่ยนะคะว่าทุกตำบลในเขตจังหวัดชลบุรีตอนนี้ขานรับนโยบายจัดตั้ง Community Isolation โดยหวังว่าให้ผู้ป่วยโควิดนั้นได้รับการดูแลรักษาอย่างดีค่ะ โดยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเมืองพัทยานะคะที่โรงแรมดีวารีชายหาดจอมเทียนอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีคือเจ้าหน้าที่ก็สวมชุด พี พี อี ค่ะป้องกันการติดเชื้อแล้วก็นำกลุ่มผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ไม่แสดงอาการนะคะหรือว่าแสดงอาการเล็กน้อยเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวอาการที่แสดงเนี่ยเล็กน้อยค่ะก็คือไม่ว่าจะเป็นมีอาการไข้ไอน้ำมูกตาแดงผื่นขึ้นนะคะเล็กๆน้อยๆไม่มีโรคอื่นร่วมด้วยก็นำผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยเข้ารับการรักษาประมาณ ห้าสิบ รายเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระเตียงของผู้ป่วยหนักในโรงพยาบาลค่ะ โดย Hospital แห่งนี้เนี่ยนะคะที่โรงแรมดีวารีก็จะมีเจ้าหน้าที่ทีมแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลเมืองพัทยาคอยดูแลผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาอยู่ค่ะ โดยคุณสนธยาคุณปลื้มนะคะนายกเมืองพัทยาก็กล่าวว่าสำหรับกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวที่เข้ารับการกักตัวที่ hospitel ของโรงพยาบาลเมืองพัทยาส่วนใหญ่เนี่ยมาจากการตรวจหาเชื้อเชิงรุกทั้งจาก Antigen Test Kit แล้วก็ชุดตรวจ Rapid Antigen Test ก่อนที่จะมีการตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งโดยเจ้าหน้าที่แพทย์และพยาบาลซึ่งก็เป็นไปตามขั้นตอนของสาธารณสุขค่ะซึ่งถ้าหากพบผู้ป่วยนะคะเป็นกลุ่มผู้ป่วยโควิดที่ไม่แสดงอาการหรือแสดงอาการเล็กน้อยเป็นกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวก็จะให้เข้าพักรักษาตัวที่ hospitel ของโรงพยาบาลเมืองพัทยาก็คือที่โรงแรมดีวารีชายหาดจอมเทียนแห่งนี้นะคะ โดยผู้ป่วยที่จะได้รับการรักษาตัวที่ hospitel ของโรงพยาบาลเมืองพัทยานั้นก็จะเป็นกลุ่มที่มีสิทธิประกันต่างๆที่ขึ้นกับโรงพยาบาลเมืองพัทยาและอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของประชาชนในพื้นที่เมืองพัทยาค่ะ โดยทั้งนี้นะคะก็มีการหารือกับสาธารณสุขด้วยค่ะในเรื่องของสิทธิการรับผู้ป่วยเข้ารักษาเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระเตียงของโรงพยาบาลหลักที่ตอนนี้รองรับผู้ป่วยโควิดทั้งสีเขียวสีเหลืองและสีแดงที่บางแห่งเนี่ยนะคะเตียงในการรองรับเนี่ยแทบจะไม่เพียงพอแล้วค่ะดังนั้นตามนโยบายนะคะหากตรวจเจอผู้ป่วยที่จังหวัดใดก็ให้รักษาที่จังหวัดนั้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มันเปลี่ยนไปค่ะสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดเนี่ยพุ่งสูงขึ้นรัฐบาลได้มีนโยบายให้ทุกท้องถิ่นทุกตำบลเฝ้าระวังในชุมชนด้วยระบบ Community Isolation หรือว่า ซี ไอ ระบบนี้เนี่ยนะคะก็คือการกักตัวในชุมชนตามมาตรการดูแลผู้ป่วยโควิดด้วยระบบชุมชนซึ่งใช้ในพื้นที่ที่เตียงเต็มค่ะเมื่อพบผู้ป่วยในชุมชนนะคะก็จะให้แยกไปกักตัวแล้วก็รับการรักษาหากพบว่ามีอาการถึงจะค่อยนำเข้าไปรักษาที่ hospital และโรงพยาบาลตามลำดับขั้นตอนต่อไปโดยขณะนี้ค่ะทุกตำบลในเขตจังหวัดชลบุรีก็มีการเดินหน้านะคะในการจัดทำ Community Isolation ไม่เกิน ยี่สิบ เตียงแล้วนะคะสำหรับในทุกตำบลเพื่อให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นั้นได้รับการดูแลที่ดีขึ้นค่ะ